ใหม่ส่งค่า ใหม่ส่งผมจะมาตอนพี่น้องค่ะเหนือออนไลน์ตามบทดังเสียงเนี่ยกันเนาะที่เขามาปั่นแห้งตัววิดีโอข่าวที่ตั้งช่อง YouTube แก้วใจเนี่ยค่ะเนาะ แล้วก็อีกป้าแทงที่ตั้งเพจ Facebook ข่าวเนี่ยค่ะเนาะเอาค่ะออนตาวค่ะไปกาเข้ารายการก็ผักติดตามที่ ช่อง YouTube แก้วใจเนี่ยค่ะเนาะ เอาค่ะ วันเมื่อในก็ข่าวเดี๋ยวลองตั้งเกี่ยวกับลองป้ายอยู่ดีในมาผักตอนบันกันเนี่ยค่ะเนาะ เอาค่ะป้องยำตัวเดี๋ยวก็ หลายๆตีหลายๆตั้งในกันเนาะข่าวหลายๆตีก็ได้มาออกเกี่ยวกับลองป้ายอยู่ดีในกันเนาะ หนังเฮอเตมอพังโตเตมออยู่มอกิน หมอให้กังเกี่ยวกับเจอโรคเจอแมงโยกะในกันเนาะ เจอแมงโควิดสองพันสิบเก้าในกันเนาะสองพันสิบเก้านะคะ เอากะอีกเรื่องน้องต้าในเสียวและข่าวก็เตเอา ข่าวเงาเกี่ยวกับลอง กลุ่มในกันเนาะกลุ่มจุ่มอันเหตุการณ์ในกันเนาะแล้วก็อันที่ติดจับเจอแมงง่ายในกันเนาะแล้วก็อีกปาแดงลอกลายให้กังมันในกันเนาะเอากะประมาตัว ที่ภูมิตั้งหูเขาในกันเนาะ แต่บอกลาดไว้แต่ก็ หมู่จุ่มค่ะเนาะนั้นก็ก้นเตียนติดจับจื้อแม่งง่ายในมีอยู่หก หกกลุ่มในค่ะเนาะมีอยู่หกจุ่มในค่ะเนาะเฮากามาเลยเป็นตัวจอมกันในค่ะเนาะเอากะ กลุ่มที่หนึ่งค่ะเนาะนั้นก็ว่าจุ่มที่หนึ่งค่ะเนาะจุ่มที่หนึ่งในก็อันดี อันดีเตจิตจับจื้อแม่งง่ายอันดีเสียงนั่นขนาดเนาะก็เป็นหมอในค่ะเนาะหมอในเตได้ฟังสติที่วาวาในค่ะเนาะเพราะว่า ก็เพราะว่าพอเป็นหมอในเตได้ลุ่มล่าในขนาดเนาะเพราะคนเปลี่ยนจึงคนติดจับยาจึงแมงยอกาโควิด สิบเก้า ในขณะปอมันเข้ามา มันเปลี่ยนในมาที่ห้องยาในก็ อันเป็นหมอยานั่นตีไรก็กายานั่นขนาดเนาะยาก็ได้ อยู่จำก้นเปลี่ยนนั่นขนาดเนาะก็เปิดจากนั้นแล เป็นหมอยาในก็ เป็นกลุ่มเสี่ยงในขณะเป็นจุ่มเตียน ตีติดจับซื้อแมงง่ายเหมือนกันในขณะอันนี้ก็เลยลุ่มล่าให้กังโตในขณะเหมือนจะหนังพี่น้องค่ะก็หันในขณะในข่าวกันเนาะหมอเขาก็ใส่ หน้ากากใส่เสื้อใส่ยังปีเป็นบดจังนั้นกันเนาะพี่น้องค่ะก็ได้หันกันอยู่ในกันเนาะ สองก็มาแทงที่เป็น คนที่อยู่จำ คนที่เปลี่ยนย่อกานั่นในกันเนาะมันจะหนังว่า มีคนคนหนึ่งมีพี่น้องเฮาในกันเนาะมีพี่น้องเฮาเปลี่ยนในกันเนาะ ไผเสก็ก็คนในเฮาเปลี่ยนในกันเนาะยอก็กำนันเฮาก็ก็อยู่จำในก็ อันนั้นก็กากระจังเปลี่ยนจ้อมในกันเนาะก็บอกว่าเจอเมียงนั้นในเพราะว่า มันจะหนังคนที่มียอกานั่นนะพิสวาตัวมันหูวางเปลี่ยนเสตาก็เพราะว่ามันไอฮือ มันขี้จามฮือใน อ่ามันเหือมนั่นก็เหือมันออกฮือในเพราะว่า อ่าตัวเขาอะไรกับตื้อย่าเมียนเหือมนั่นก็น้ำ อ่าน้ำลายมันจึงเพราะมันขี้จามเพราะมันพองออกมาในรวมจังนั้นนะ มันขี้จามในพอพองออกมาก็ พออะไรชุดย่าเมียนในกองก็เขาก็เปลี่ยนจอมนั่นขนาดเนาะที่เป็นเจ้านั่นขนาดเนาะอันนี้ก็ อ่ จุ้มก้นก็อันที่อยู่จำเนี่ยกันเนาะ เป็นจุ้มขนาดเนาะเป็นกลุ่มขนาดเนาะเป็นจุ้มเป็นกลุ่มอันที่อยู่จำก้นตีนมีโอกาสนี่ก็เปลี่ยนง่ายในกันเนาะพี่น้องค่ะก็ที่หันกันเนาะเนาะเขาเฮ็ด วิดีโอเหมือนจะหนังหาหาซ่าหาซ่านะเนาะตลกตลกกันเนาะเฮ็ดออกมาเพราะว่ามีคนขีดจามใน พอเรียนปางแผงมันที่เป็นจังนั้นขนาดเนาะ อันนั้นก็เขาเฮ็ดมาในปรุงแต่งในขนาดเนาะก็มันก็เป็นจังนั้นเต้ค่ะเนาะเพราะว่ามันจังว่า เพราะว่าขีดจามเฮิมนั่นก็ไอเฮิมนั่นก็เหือแตกก็คือ อย่างสิ่งใจขนาดเนาะยาก็น้ำลายอย่างสิได้เพราะว่า คนที่มีโอกาสนั้นเพราะว่าเขา อ่า จึงว่าเขาคิดจามออกมาจังในขนาดเนาะเพราะว่าเขากะสุดยามแม่นจังได๋ก็ จื้อแมงยอกานั้นก็ได้เข้ามาติดตัวเฮาได้เป็นจังได๋กันเนาะ อันนี้เป็น จุ่มที่สองในกันเนาะจุ่มจุ่มที่สามก็ เหมือนจะหนังก้นที่เหตุการณ์กันเนาะที่เหตุการณ์เหมือนจะหนังปิกหมดกันเนาะเหมือนจะหนังว่า อ่าโครงการบางทีเนี่ยพวกเขากาวันที่ปิกหมดกันเนาะ ยาวก็มาแทง เหมือนจะหนัง ตีเปิ้นต่อยมวยขนาดเนาะตีเปิ้นตีมวย นั่นก็ตีเปิ้นตีก้นนำน้ำจังไหนขนาดเนาะตีก้นนำน้ำ อ่าตีล้านตีก้นนำน้ำตีก้นอึดอัดกันจักจังไหนขนาดเนาะอันนี้ก็ติดจับง่ายในขนาดเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุ่มที่สามในขนาดเนาะ สี่ก็ตีเป็นก้นปืนข่าวในขนาดเนาะก้นปืนข่าวยาวก็ก้นเหตุการณ์จอมเครื่องมินในขนาดเนาะยาวก็ก้นตีขับรถ จังหวะขับรถสองแถวนั่นขนาดเนาะรถสองแถวนั่นก็ว่ารถเมล์กันเนาะคนขับรถเมล์กันเนาะ ยาวก็มาแดงคนขับแท็กซี่นะครับจากจะในกันเนาะยาวก็เป็นคนเก็บตังค์ในรถเมล์จะในกันเนาะ อันจากจะในก็เขาก็อันนี้ก็มัน เตติดจับจื้อแม่งง่ายเหมือนกันในกันเนาะอันนี้ก็เขาก็ดีเลยพางในกันเนาะเพราะว่าเขาเขาแต่ละเหตุการณ์จึงได้เขาแต่ได้พางกันในกันเนาะก็กว่าตัวเดียวแต่ก็ เปิ้นปิกไว้ยาวในกันเนาะเพราะว่าเปิ้นปิดขึ้นในก็เพราะว่าเจื้อเลือกเจื้อแม่งในไปป้อหายลีในก็ เขาเจ้าจึงในกันเนาะจ้าจุ้มจึงในแต่เลยพางสติแต่เลยพางตัวในกันเนาะนังก็เตรียม เตรียมจิตจับจื้อแม่งง่ายนั่นนะครับ หาก็ได้เป็น กวนเหตุการณ์เฮิรนเปิ้นในกันเนาะอันนั้นก็ห้องว่ามีบ้านในกันเนาะกวนเหตุการณ์เฮิรนเปิ้นกวนเฮ็ดลองมดใช้จากกับเจในกันเนาะยก็เป็นคนเก็บยุกยักจากกับเจในกันเนาะอันนี้ก็มี เรามีตื้อตั้งในกันเนาะมีตื้อตั้งที่จับจ้างเปลี่ยนชื่อแม่งชื่อโลกในง่ายเหมือนกันในกันเนาะก็เปิดเจนั้นในดีเลยฟังสติในกันเนาะเพราะว่าที่เหตุการณ์ก็บ่เป็นเมวานก็บ่ บ่เป็นคนเหตุการณ์ไผ่มดใส่ในก็การที่ได้ใส่ปัน ผ้าปิกปากเฮนนะขนาดเนาะผ้าปิกปากเฮยก็ใส่ปันถุงมือเฮนะขนาดเนาะ ยก็ป้าแทง อ่าเจียวล้างมือนะขนาดเนาะหนังเออตีเพราะว่าเขาคา เหตุการณ์ยาวเนี่ยว่าถอดถุงมือ เปียแล้วก็เขาก็ก็เอาเจลล้างมือนั้นมาล้างมือยก็กะล้าง ยก็กะล้าง น้ำแทงกำหนึ่งเนี่ยกันเนาะเพราะว่าเขาเอาเจลนั้นล้างมือยาวเนี่ยก็ เขาก็ก็กะล้างที่ก๊อกน้ำกันเนาะ ใจสับเปียล้างมือแทงกำหนึ่งเนี่ยกันเนาะ อันนี้ก็ได้ผ้าในกันเนาะเป็น จุ่ม อันเสียงอันดีที่จับติดจับจื้อแม่ง่ายเหมือนกันในกันเนาะ โฮก็ที่เป็นก้นเตียนเหมือนเจ้านางอยู่จำต่างเจ้าเคอในกันเนาะเหมือนเจ้านางว่า ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၸုမ်း ၸုမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၸုမ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ မၼ်းတေလႆႈၵႂႃႇ ပေႃးပဵၼ်တၢင်းထႆးၶဝ် ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းဢွၼ်ႁူဝ် မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်တၢင်းထႆးၶဝ်ႁွင်ႉၵႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၽူႈၼမ်း မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၶဝ်မႃးၵူႈထဵတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တေလႆႈၵႂႃႇလၢတ်ႈၼႄပိူၼ်ႈတီႈတီႈ မၼ်းၸင်ႇၵူၼ်းမႃးလႄႇ ၸိူင်ႉၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ တေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမီးယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈယုၵ်ႉ ပိူၼ်ႈပေႃးဝႆႉ ပိူၼ်ႈၵိုတ်းဝႆႉဢႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈမီးၽႂ်မႃးလႄႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းတီႈဢၼ်ၵႂႃႇယူႇၸမ်တၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်း တီႈဢၼ်တီႈ ဢႃႇ ဢၼ်ၸိူဝ်ႉမႅင်း တီႈလုၵ်ႈၸိူဝ်ႉမႅင်းတိုၵ်ႉၽဵဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းတီႈဢၼ်တေတိတ်းၸပ်းၸိူဝ်ႉမႅင်းငၢႆႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်ၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေၵူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၽၢင်ႉသတိၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈမႃးမွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄပၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တႃႇတေႁႂ်ႈၵူဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈမေႃၽၢင်ႉတူဝ်ၼႆၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႂ်ႈၵူဝ် ႁႂ်ႈမေႃၽၢင်ႉတူဝ် မေႃယူႇမေႃသဝ်း မေႃၵိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ မေႃ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈယႃႇပေလိုမ်းတူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးႁႄႉၵင်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၼိုင်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈသႂ်ႇပၼ်ၽႃႈပိၵ်ႉပၢၵ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈယူႇၸမ်တီႈၵုမ်ႇတီႈဢၼ်သဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၸုမ်းတီႈဢၼ်သဵင်ႈ တီႈဢၼ်ဢႅပ်ႇ တေတိတ်းၸပ်းၸိူဝ်ႉမႅင်းငၢႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈသႂ်ႇပၼ်ၽႃႈပိၵ်ႉပၢၵ်ႇ ဢၼ်ႁွင်ႉၽႃႈပိၵ်ႉပၢၵ်ႇ ပေႃးတၢင်းထႆးႁွင်ႉဝႃႈ ၽႃႈဢၼႃႇမႆးၶႃႈ ၽႃႈပိၵ်ႉပၢၵ်ႇဢၼႃႇမႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပေႃးတၢင်းတႆးၵေႃႈ ဢၼ်ဢၼ်ထုၵ်ႇၸွမ်းမႅၼ်ႈၸွမ်းပၢႆးယူႇလီၶႃႈၼေႃႈ တီႈပဵၼ်သီၶဵဝ် သီလႅင် သီသီလမ် ၸႃႉၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ တေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ႁႃယၢပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉၼႃႇ ၽႃႈပိၵ်ႉပၢၵ်ႇၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းႁႃယၢပ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမီးၽႃႈပိၵ်ႉပၢၵ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၽႃႈၵေႃႈလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေလႆႈသႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈမီးတင်း ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈပႃးတင်း ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၸဵဝ်းလၢင်ႉမိုဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈႁွင်ႉဝႃႈ ၼမ်ႉယႃႈလၢင်ႉမိုဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဢႅလ်ႇၵေႃႇႁေႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢႅလ်ႇၵေႃႇႁေႃးၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈမီး မွၵ်ႈ ႁူၵ်းသိပ်းပိူဝ်ႇသႅၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပေႃးၸင်ႇဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေမီးၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၶဝ်တေတႅမ်ႈဝႆႉတီႈတဝ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈ ဢႅလ်ႇၵေႃႇႁေႃးၼႆႉ မၼ်းမီးၵႃႈႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်သႂ်ႇၼမ်ႉၵႃႈႁိုဝ် ၶဝ်သႂ်ႇယၢင်ႇလႂ်ၼႆၵေႃႈ တေမီးဝႆႉၸွမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢေႇသုၼ်းၵေႃႈ တေလႆႈမီး ႁူၵ်းသိပ်းပိူဝ်ႇသႅၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူၵ်းသိပ်းပိူဝ်ႇသႅၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ ဢႅလ်ႇၵေႃႇႁေႃး ၼမ်ႉဢႅလ်ႇၵေႃႇႁေႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇပၢႆးယူႇလီၶဝ်ၼႄႉၼမ်းမႃးတႄႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈပႆႇလၢင်ႉမိုဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈဝူၼ်ႉဝႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတေတေတီႈတေတိတ်းၸပ်းၸိူဝ်ႉမႅင်းငၢႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢမ်ႇလီဢဝ်မိုဝ်းၶႃႈၵႂႃႇသီႁူသီတႃၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သီတႃ ယဝ်ႉၵေႃႈ သီၶူႈလင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းႁဝ်း ၸိပ်းၸိပ်းၸွမ်းသူပ်းၸွမ်းပၢၵ်ႇႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇပေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈပႆႇလၢင်ႉမိုဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတေလၢင်ႉမိုဝ်းၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်လႆႈတႄႉၵေႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈမၼ်းမၼ်ႈၸႂ်လီၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဢဝ် ဢဝ်ဢႅလ်ႇၵေႃႇႁေႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈ ၸဵဝ်းလၢင်ႉမိုဝ်း ၼမ်ႉယႃႈလၢင်ႉမိုဝ်းၼၼ်ႉ လၢင်ႉမိုဝ်းဢွၼ်တၢင်းၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈ ပေႃးၶႃႈဢဝ်ၼၼ်ႉ ၼမ်ႉယႃႈလၢင်ႉ လၢင်ႉမိုဝ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈၸင်ႇၵွႆႈၵႂႃႇဢဝ်ၼမ်ႉလၢင်ႉထႅင်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈဢဝ်သပျႃးလၢင်ႉၸွမ်းထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈလၢင်ႉမိုဝ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈ เอาผ้าปิดป้อค่ะหรือเอาผ้าปิดปากเอาก็จองไกเอาออกนั่นจังได๋นั่นค่ะเนาะ เพราะว่าค่ะตะกะดังนอกในก็ก็ได้เลยพางนั่นขนาดเนาะ เปิ้นก็ลัดนี้พี่น้องค่ะก็ได้หันกันของกันเนาะเฮาก็ได้เลยอยู่ห่างๆกันในขนาดเนาะ อยู่ห่างๆกันนะครับอย่าไปอยู่จำกันในกันเนาะเอาค่ะข้อมูลข่าวในก็ข่าวอิงออกมาที่ตั้งข่าว ธุรกิจ กรุงเทพธุรกิจในกันเนาะข่าวมามีปิ่นตั้งใต้เสียเลยเอามาบอกลาปันพี่น้องค่ะในกันเนาะเอากาสังจือว่ามีข่าวเงามีข้อมูลอย่างในอันดีแอปตีเป็นอาจตีเป็นพ่อนดีตอนดับพี่น้องค่ะนั่นเนี่ยก็ข่าวที่คัดใจเสียวเลยหามาบอกลาดปันกันในกันเนาะก้อยกาข่าวอันค้ามาลัดในเตก็อันจีเลยว่าพี่น้องคาบางจื้อบางตีบางก้อมฮู้ได้ก่อมใจก่อนฮู้อยู่ในกันเนาะ ก้อยกาว่าป้อคามาบอกลาดปันกันในกันเนาะเฮากามาลัดนี้กันในก็ตีเปลี่ยนมันจึงเฮาคาพังสติกันในกันเนาะ หนังเฮาคาได้ป้ออยู่ดีกินวานในขนาดเนาะตอนดาวันมื้อได้ก็ยินโจมพี่น้องคากูก็ในกันเนาะ ไม่ทรงคา